สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรถ TZR กันนะฮะ รถ TZR คันนี้จัดสภาพมาแล้วนะฮะ ทั้งคัน เอกสารชุดโอนครบนะฮะ ภาษีเต็ม พรบเต็มนะฮะ ภาษีเต็ม65เลย ทะเบียนจดใหม่นะฮะ จดใหม่ ภาษีเต็ม รถปี34 สีรถเป็นสีน้ำเงินนะฮะ สีไม่ตรงเล่ม ลูกค้าก็เอาไปโอนสามารถแจ้งเปลี่ยนสีได้นะฮะ ดูรายละเอียดรถเนี่ยภาษีเต็ม65เลย กล่องไวโฟ25 มีนานะฮะ รถจัดว่าสวยฮะ สวยเลี่ยมๆเลย อะไหล่ชุบเยอะนะฮะ งานสีสวยนะฮะ ล้อใหม่ ยางใหม่ ล้อเป็นล้อทองของซีดยี่ห้อซีดนะ ล้อทองซีด หน้า17หลัง18นะฮะ หน้า17หลัง18ยางใหม่หน้าหลังเลย ซีลโช้คหน้าไม่มีรั่วนะฮะหม้อน้ำมีเนียม เบรกปั๊มเบรกเก็บสีซีลวดเงาเงายางใหม่ หม้อน้ำตัวหนาเลยฮะ สายหม้อน้ำ ฝาคลัตช์สวยฮะ งานสี 2K เงาเงาเลยฮะ คันสตาร์ทชุบสวยๆเลย เสื้ออะไร1-2 เสื้อ TZR นะเครื่องดีคันนี้ เครื่องเงียบกริบเลยคาบู TZR นะฮะ เปิดกล้อง ระบบสาย2ทีเก็บมาสะอาดมากครับ ชุดอกนะเป็นครึ่งท่อนนะฮะ สวยๆนะฮะ ไม่เหมือนใครเลย มาดูข้างบน ข้างบนแผงคอเดิมนะฮะแฮนด์เป็นแฮนด์วิกเตอร์นะฮะ องศาจะกว้างๆสวยๆนะฮะ ก็มีน็อตกึงนิดหน่อยฮะ สายคลัตช์ระฆังทองฮะสวย สวิตช์กุญแจใหม่นะฮะ เบรกหน้าทรงเดิมนะ ไฟเบรกติดด้วยนะฮะ สีโครงสวยฮะ รถสะอาดฮะ พักเท้าปลายท่อสวยฮะ ไฟเบรกก็อยู่ครบนะฮะ เนี่ยโช้คสีดำมีชุบเงาด้วยนะ ดุมดำตรงรุ่นนะฮะ ดำตรงรุ่นเลย เนี่ยสีลวดเงาเงาเบาะก็หุ้มใหม่นะฮะ อันนี้กันตกใส่น็อตกึงไว้ ป้ายทะเบียนสวยฮะ อันนี้ผมเอาไปอัดกรอบมาสวยมาก ชุดท้ายแนบสนิท กุญแจไขขันได้นะฮะ ไอตัวปิดเบาะผมสั่งมาละ เดี๋ยวจะใส่ให้ตัวปิดเบาะ ชุดโซ่สเตอร์ใหม่เลยนะฮะ โซ่สเตอร์ใหม่ สวยๆเลย สีโครงด้านซ้ายนะฮะสวย รุ่นนี้ต้องปิดก๊อกน้ำมันไว้นะฮะเวลาจอดแล้วน้ำมันมันชอบรั่วตูดคาบู อันนี้ก็สวยนะฝาครอบจานไฟน่าจะเป็นของ TZM ฮะมีช่องระบาย มีรูตรงสเตอร์ สวยฮะเงาเงาเลยสี 2K น็อตเครื่องเป็นน็อตเดิมนะฮะชุบมาสวยมากฮะ น็อตแฉกชุบ พวกสายรัด คาบู สายรัดปอดก็ชุบนะฮะ ก็ นี่ฮะ ฝาครอบวาล์วก็ชุบ สายวาล์วก็เป็นระฆังทองนะฮะ2เส้น นี่ฮะ รถสะอาดนะ ไอ้ตรงนี้เป็นแต่นะแต่ไม่ได้ใส่ สายไม้ขาดแล้วนะฮะสายไม้เก่า อันนี้กระปุกไม้ชุบนะ มันขาดนะผมขี่มาขาดปักเลย อันนี้วิ่งดีมากฮะ ไอ้ตรงนี้ผมใส่เป็นสายรัดไว้นะถ้าใส่น็อตแล้ว มันรัดนะฮะมันรัดแล้วมันจะหัก เพราะโครงหน้ากากมันไม่ได้นะ วาล์วทำงานปกตินะวาล์วสายสีน้ำเงิน แต่แบตเตอรี่มันอ่อนนิดนึง ฟังเสียงกันดีกว่า สตาร์ทติดง่ายครับ กดดูน้ำมันก็ใช้ได้นะกดดูน้ำมัน เปิดไฟ ไฟสูงนะ ไฟต่ำไฟสูงติดนะฮะหน้าไมค์ก็ติดนะฮะ ดูไฟพามากันดีกว่า ไฟพามาก็ติดนะฮะ ไฟท้ายก็ติดนะ ไฟเบรกก็ติด ก็คือระบบไฟนี่ติด เกือบครบนะฮะ ขาดแค่ไฟเลี้ยวแล้วก็แต่นะที่ไม่ได้ใส่ไฟเลี้ยวกับแต่ ซื้อไฟเลี้ยวใส่แต่ก็ระบบไฟก็จะครบเลยนะแล้วแต่คนชอบฮะถ้าใส่ไฟเลี้ยวช่วงท้ายมันไม่ค่อยสวยฮะมันจะยื่นออกมาครับแล้วแต่คนชอบ ไอ้น็อตแผงคอนี่ก็ยึดไอ้ชุบมานะเนี่ยชุบมาหมดเลย ก็สะอาดนะสวยมากเลย นะ เครื่องเงียบกิ๊บเลยฮะ นะข้างในก็ชุบมาสวยเลย ควันขโมงเลยฮะ รถสวยรถสะอาดนะฮะ ถัง2ทีถังพักน้ำอยู่ครบนะฮะ ราคาเปิดอยู่ที่ 26,900 บาทนะฮะ 26,900 บาท เอกสารเล่มชุดโอนครบนะฮะ ภาษีเต็ม ถึงปี 65 แล้วถึงปีหน้าเลย รถอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย สนใจก็โทรมาเบอร์ 0849086343 นะ จะแปะลิงก์เพจไว้ ข้างล่างนะกับหน้า Facebook ฟังเสียงรอบกันอีกเครื่อง วาล์วสีน้ำเงินนะมันจะดังเงี้ยวาล์วเปิดตั้งแต่รอบต้นเลยฮะ อันนี้วาล์วปิดละ เสียงจัดจ้านมากครับ สนใจก็โทรมาเบอร์ 0849086343 นะฮะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ